สวัสดีครับ มาดูกันกับคลิปนี้ จีนครับกำลังตีกิวรวมอยู่กิว GEA นี่คือกิวราชา ของเซิร์ฟ1187 ที่ผมเล่นกันอยู่ตอนนี้ก็ ไอตัวนี้ก็จะเป็นผมไม่แน่ใจว่ามันคือใคร ไอตัวนี้เคยเป็นราชามาก่อน แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว น่าจะมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเป็น ตอนนี้กำลังไล่ตี DCA ครับกิวอันดับ 2 ซึ่ง ข้อเสียของการที่เราอยู่กิวรวมกิวใหญ่ๆก็จะมีประมาณนี้คือ มันถึงจะรวมกันแล้วดูมีพลังรบเยอะแต่ว่าการโดนตีเนี่ยอาจจะโดนตีได้ง่ายมากนะครับผมอย่างที่เห็นตอนนี้คือ เนี่ยครับตึกพัน DCA ก็โดนทำลายไปแล้ว เมืองก็ไฟไหม้ทุกหลังครับน่าจะทหารตายไม่เหลือเลยตอนนี้ เนี่ยครับผมก็จะโดน เข้าใจว่าน่าจะมี spy ครับเพราะว่าช่วงนี้ GEA เนี่ย เข้ามาตีได้บ่อยตีกิวนี้บ่อยมาก GEA ก็จะตี DCA ตัวนี้จะโดนบ่อยมากในช่วงนี้ช่วง สังเกตดูประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเริ่มซึ่งจริงๆแล้ว จีนเนี่ยก่อนที่จะมาไล่ตีกิวเนี่ย เขา มีเรื่องกับไทย แต่ว่ากิวเนี่ยก็ในช่วงที่จังหวะที่ทางนู้นแชทบอกพิกัดเมืองผมเองนี่แหละ กิวเนี่ยก็ออกไปกิว DCA เนี่ยกิวรวมเนี่ยก็ออกไปว่า พอออกไปว่าแค่ไม่กี่คำ ก็เลยเป็นการเปิดโจทย์ กิวใหญ่อันดับหนึ่งจากที่เล็งของเราไว้ก็หันไปตี DCA แทน ซึ่งจริงๆแล้วดูสังเกตดูง่ายๆนะครับผมกิวรวมพวกนี้จะมีปัญหาคือเราไม่รู้ว่าใครจะเป็น spy หรือเปล่า การอยู่รวมกันเป็นกลุ่มแต่ถ้าไม่สนิทจริงๆเนี่ยอย่างกิว DCA กิวรวมแต่ไม่รู้ว่าใครเป็น spy ไม่รู้ว่าใครมาจากชาติไหนเปิดรับทุกคนที่มีพลังรบเยอะๆซึ่งบางเมืองเนี่ยมันก็เป็นเมืองของจีน แต่ว่า เขาเรียกว่าไงครับผมแฝงตัวเข้ามาเพื่อมาดูว่า เมืองเนี้ยพิกัดเนี้ย เล่นอยู่ไหมหรือว่าปิดอยู่เพราะว่าการที่เราเข้ามาอยู่รวมกิวปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถดูได้ว่า ใครเล่นอยู่หรือใครไม่เล่นอาจจะอย่างสมมติตอนนี้ผมอยู่ในกิวไทย ผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยใครอยู่เล่นอยู่ไหมตอนนี้เราก็กดดูที่พันธมิตร แล้วเราก็ดูที่สมาชิก ก็จะเห็นเต็มที่ครับผมเนี่ยตอนนี้ก็มีหัวกิว on อยู่แล้วก็มีผมก็คือมีผมแค่นี้ นอกนั้นเนี่ยเมืองพวกนี้จะไม่มีใครเล่นอยู่ในตอนนี้ปิดอยู่ เนี่ยครับผม3 ชั่วโมงที่แล้ว43 นาทีที่แล้ว1 นาทีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเห็นเลยว่า มันก็จะสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยกิวนี้ ตอนนี้มีใครเล่นอยู่บ้างซึ่งการเป็น spy ในเกมนี้ก็จะง่ายมากถ้าเรารับคนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่า รับคนที่ไม่รู้ว่าเป็นชาติไหน ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นจีนปลอมตัวมาต้องยอมรับครับผมเกมนี้จีนเยอะมาก เยอะทุกเซิร์ฟ ถ้าเราจะคิดว่าจะหนีไปเรื่อยๆเพื่อจะไปตั้งตัวใหม่ให้ทันจีนเป็นไปไม่ได้ครับผมเกมนี้มันจะสนุกอยู่ที่การเอาตัวรอด ในเมื่อเราหนีมันไม่ได้เอาตัวรอดให้ได้ครับผมเกมนี้สำคัญตรงนี้ เอาตัวรอดให้ได้การอยู่รวมกันเป็นกลุ่มไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเพราะว่า อย่างผมตอนเนี้ยผมก็ย้ายกลับมาเฝ้าฟาร์มเอาฟาร์มของผมมารวมกันไว้แล้วก็เฝ้าอยู่ซึ่ง ก็มีเพื่อนอยู่ด้วยเหมือนกัน เนี่ยครับผมก็จะมีเพื่อนมาอยู่ซึ่งมันก็จะมีข้อดีเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกคือเราสามารถส่งเสบียงช่วยเพื่อนได้ถ้าเพื่อนขาดอะไร ถ้าเพื่อนอยู่ไกลเนี่ยผมก็ไม่ไปส่งให้แน่นอนแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอเค เราช่วยกันได้ แต่ ก็ต้องบอกให้รู้ครับผมว่าความปลอดภัยในการอยู่รวมกันคือถ้า มีเมืองใหญ่เมืองนึงมาลงตีปุ๊บเนี่ย ความสูญเสียมันก็จะรุนแรงกว่า อย่างผมนี่ตอนนี้คือกิวฟาร์มเป็นเมืองฟาร์ม ที่มันไฟไหม้อยู่นี่ก็คือผมตีเองตอนนี้ตีเก็บเสบียงเอาไว้แล้วก็ อยู่ในช่วงอัพเมือง ครับผม ก็จะรีวิวให้ดูครับผมถึงการอยู่รวมกันแล้ว ไม่สนิทกันอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยครับผม จะมีเมืองเลเวล เนี่ยครับเลเวล24ก็ไม่รอด เนี่ยครับผมไอ้ที่รอดๆอยู่ก็คือกางมุ้งทัน เปิดเกาะทันก็จะรอดตัวไปแต่ถามว่าที่เหลือเป็นยังไง อย่างที่เห็นครับ เละ ไฟไหม้ทั้งกิว เดี๋ยวเราดูเมืองนี้ทำไมไม่โดน 800,000อ๋อโดนไปแล้วครับเรียบร้อยไม่มีทหารไม่มีอะไรเหลือแล้ว เลเวล25ครับ เนี่ยครับผมก็จะโดนประมาณนี้สำหรับการอยู่รวมกันผมแนะนำสำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟใหม่ๆเข้ามารวมกันใหม่ๆแล้วยังเล่นได้ไม่นานนัก อย่าเพิ่งเรียกรวมตัวกันในกิลด์บางคนบอกว่าโหเปิดเซิร์ฟมาปุ๊บต้องรีบเรียกกันเข้ามารวมกันเพื่อความปลอดภัยผมบอกให้รู้ได้เลยครับผมว่าถ้าตราบใดที่คุณยังไม่สามารถคุ้มครองใครได้ อย่าเพิ่งเรียกเพื่อนมาอยู่รวมกัน เพราะว่าถ้า เกมนี้มันเป็นเกมวางแผนถ้าคุณไม่สามารถจะช่วยเพื่อนได้หรือว่า จะบอกว่ามันเป็นศึกศักดิ์ศรีถึงเรารู้ว่าเราตายเราก็ต้องเอาทหารเราไปตายให้หมดเพื่อให้ช่วยเพื่อน คุณคิดผิดครับผมเกมนี้เป็นเกมวางแผน ย้ำว่าเป็นเกมวางแผน จะต้องเน้นย้ำเพื่อสอนทุกคนว่าวิธีการเอาตัวรอดสำคัญที่สุดคุณทำยังไงก็ได้ในเกมนี้ให้คุณเอาตัวรอดให้ได้ ให้พาเพื่อนเอาตัวรอดให้ได้อัพเมืองให้ได้ให้ทัน อย่างตอนนี้ถามว่าผมไม่ได้อยู่รวมกันแล้วเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับผมตอนนี้ผมก็เลเวล22เนี่ยเพื่อนที่เพิ่งย้ายกลับมาก็เลเวล22เพื่อนหลายๆคนที่ไปก็เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูครับผมเนี่ยเพื่อนที่ออกไปอยู่ห่างนี่ก็22เหมือนกันครับผมไม่จำเป็นเลยว่าที่เราจะต้องอยู่รวมกันแล้วจะเป็น ถึงจะปลอดภัยเนี่ยครับผมนี่ก็22เหมือนกัน ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยถามว่าตอนนี้ผมเคยได้บอกให้ใครกลับมารวมไหมก็ผมก็ไม่ได้บอกอันนี้เป็นเมืองฟาร์มของเพื่อน เนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่รวมกันมันก็ปลอดภัยได้เนี่ยครับผม อย่างเนี้ย ซูเปอร์สมายเลเวล20เลเวลปราสาท20ดูพลังรบแล้วกันครับผม2,700,000นี่คือเมืองของนาง ครับผมซึ่งเขาก็อยู่กับเมืองฟาร์มเขา ถามว่าปลอดภัยไหมมันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าต่างคนต่างโดนเนี่ยความเสียหายก็จะไม่บานปลายเหมือนกับ การอยู่รวมกันเป็นทีมแต่ถ้าการอยู่รวมกันเป็นทีมแล้วไม่สามารถจะช่วยใครได้ อย่างผมยกตัวอย่างให้ดูอย่าง กลับมาที่จุดเกิดเหตุ <laughs> เนี่ยครับผม ถามว่าทำไมพวกนี้ถึงโดนทั้งที่เขาไม่อยู่ใกล้ครับผมเนี่ยดูสิเลเวล25อยู่ใกล้ เลเวล21ก็อยู่ใกล้ เนี่ยเลเวล22เนี่ย24ทั้งนั้นเลย25ทั้งนั้นเลยแต่ถามว่าทำไมไม่สามารถช่วยเมืองเล็กๆได้เพราะว่าการอยู่รวมกันก็จริงแต่ เขาเรียกว่าไงครับผมมันจะต้องมีการนัดแนะกันไว้อย่างดีในการอยู่ร่วมกันว่า เฮ้ยคนนั้นไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่นะทำยังไงอาจจะต้อง ทางที่ดีอาจจะสร้างกลุ่มไลน์เอาไว้เพื่อคอยเตือนกันให้มากางมุ้งหรือว่ามาช่วยต่อสู้ แต่การที่เป็นกิลรวมขนาดเนี้ยซึ่งเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลย จะให้รวมกันในไลน์รวมกันใน Facebook ก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็ เรียกว่ารวมกันแบบหลวมๆก็จะอย่างที่เห็นครับผมดูมีมา2เมือง เลเวล32กับเลเวล26มาแค่2เมือง แต่ว่าเผา DCA ได้ทั้งกิล ทั้งที่กิลนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูครับผม ว่ากิลนี้ พันธมิตรพลังลบบอร์ดอันดับ DCA ครับอันดับที่2ครับ พลังลบ94ล้าน แต่ถามว่าทำไมโดนเผาอย่างง่ายดายก็ อย่างที่เห็นครับ บอกย้ำไว้เลยว่าการอยู่รวมกันถ้าเราคิดว่าเรายังไม่สามารถจะปกป้องเพื่อนได้ อย่าเพิ่งดึงใครเขาเข้ามาอยู่รวมกันแล้วก็จุดที่อันตรายที่สุดก็คือจะเป็นบริเวณนี้ รอบปราสาทบริเวณนี้ที่เป็นจุดทรัพยากรเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู เกี่ยวกับจุดทรัพยากร เนี่ยครับผมมันจะเขียนไว้เลยว่าโซน 6-8 5-7 4-6 อะไรพวกนี้ โซนทรัพยากร 6-8 และ 5-7 เนี่ยจะเป็นที่ที่อันตรายที่สุด เพราะว่าพวกเมืองใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยมัน จะวาร์ปเข้าไปอยู่ละแวกนี้เพื่อที่มันจะสะดวกในการเก็บเสบียง แล้วถ้าเมืองเรายังไม่ใหญ่พอแล้วเราเข้าไปอยู่ในละแวกนี้ เราก็อาจจะกลายเป็นฟาร์มให้มันปล้นเสบียงได้เหมือนกันเพราะมันไม่ต้องเดินไกลอย่างของผมเนี่ยที่ผมเลือกอยู่ในโซนทรัพยากรโซนนี้ก็ อย่างที่ว่าครับผมจากปราสาทมาเนี่ยเดินทางมา 300-400 กิโล เราไม่ได้หวังว่ามันจะไม่มา แต่ ถ้ามันเป็นการเดินทัพมาจากตัวปราสาทเนี่ยจากละแวกเนี้ย มันจะมีเวลานานครับผมประมาณถ้ามันไม่ใช้ตัวเร่งเลยก็ เป็น10นาทีอ่ะ15นาที20นาทีหรือว่าบางทีอาจจะเกือบครึ่งชั่วโมงถ้ามันเดินทัพไม่ค่อยดี ก็ จะให้เห็นนะครับว่าเราจะมีเวลาเพื่อจะหลบหลีกได้อย่างสมมุติว่าเนี่ย ทำตรงกันข้ามถ้าสมมุติว่าผมจะตีเมือง ในตัวฝั่งเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะชี้ให้ดูว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมจะอยู่ไปที่เมืองพวกนี้ มันก็คือ430กิโลซึ่งการเดินทางเนี่ยจะชี้ให้ดู เนี่ยครับผมการเดินทางก็คือ49นาทีเลยทีเดียว สำหรับการเดินทางก็ทางนู้นก็จะมีเวลาเตรียมตัวตั้งรับได้ทัน ตรงกันข้ามครับถ้าเขาจะตีกลับมาทางเรา40กว่านาทีเนี่ยเรามีเวลาเตรียมการแน่นอนสำหรับการกางมุ้งการหลบการหนุน นี่คือจุดที่ในมุมมองผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ perfect สำหรับปราสาทที่ยังเลเวลไม่ถึง 20 จะอยู่ได้เพราะว่ายังไม่ต้องการทรัพยากรมากมายนะอย่างของผมเนี่ยผมอยู่ได้เพราะว่าผมมีฟาร์ม แล้วผมก็สร้างนาพันธุ์เอาไว้ก็คือเป็น2ฟาร์มเลยเป็น2กิวอันนี้เป็นกิวฟาร์มก็จะมีทุ่งข้าว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้แล้วผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแต่สิ่งที่ เมืองใหญ่ๆเราต้องการเพื่อนต้องการอะไรเยอะๆเราก็จะเปลี่ยนทุ่งนาเนี้ยเป็นอันนั้นแล้วก็เราก็จะเอาฟาร์มเนี่ยเข้าเก็บ มันเก็บประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมง จะได้1ล้าน2ล้าน รวมๆกันหลายๆเมืองก็จะเป็นหลายๆล้านไปเพื่อนก็จะได้มาตีเอาเพื่ออัพเมืองได้ เนี่ยครับผมการอยู่ จุดยุทธศาสตร์ การรวมทีม การรวมกลุ่มกันมันก็จะมีความสำคัญประมาณนี้ก่อนที่จะรวมกลุ่มกันก็คิดให้ดี สำหรับคนที่สร้างกิลด์ใหม่แล้วคิดว่าตัวเองอัพไว เปิดมาแป๊บเดียว สร้างวัน2วันได้เลเวล13 14แล้วจะต้องให้เพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อน ผมบอกให้รู้เลยว่าคิดผิดครับผม คิดผิดมากๆถ้าคุณสร้างปราสาทภายใน 3-4 วันหรือ5วันได้แล้วคุณเลเวล18 20 22ขึ้นไปโอเค จะเป็นเมืองที่ทีมอื่นกลัวถ้าคุณไปไวกว่าคนอื่นเขาแต่ถ้าตราบใดที่คุณยังเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆยังเลเวลไม่ถึง16 17 18แล้วเรียกเพื่อนมาอยู่รวมกันเนี่ยอันตรายสำหรับเพื่อนมากๆครับผมและการที่โดนตีแต่ละคนเนี่ย มันมีผลให้เพื่อนเราเลิกเล่นไปเลยก็มี เพราะว่าเขาสร้างทหารสร้างอะไรกันมายาวๆแล้วอยู่ๆทหารเขาโดนตีตายหมดโดยที่ไม่มีใครช่วยอะไรได้ มันก็จะเป็นการเบื่อหน่ายแล้วก็เลิกหนีไป นี่ครับผม tip and trick วันนี้ครับการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ดีหรือไม่ดีวิเคราะห์กันตามที่ผมชี้บอกครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ